SweetPrincessTalk ตอนที่ แปด ความรักที่ดีต้องเริ่มจากอะไร สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง SweetPrincessTalk พื้นที่ที่เราได้คุยกับใจตัวเองอย่างไม่เร่งรีบ วันนี้เราจะพาใจของคุณไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรักให้เป็นอีกครั้ง หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้คือ ความรักที่ดีต้องเริ่มจากอะไร คุณรู้ไหมคะว่า ความรักที่ดีไม่ได้เริ่มที่เขา แต่เริ่มที่เราค่ะ เวลาเราพูดถึงความรักที่ดี เรามักจะนึกถึงคนที่ทำให้เรารู้สึกพิเศษ คนที่ไม่ทำให้เราร้องไห้ คนที่คอยอยู่ข้างๆ แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าจริงๆแล้ว ความรักที่ดี มันเริ่มจากการที่เรารักตัวเองก่อนค่ะ เพราะถ้าเราไม่รักตัวเอง เราก็จะไม่เห็นค่าในตัวเอง เราจะยอมลดค่าในตัวเองอยู่เรื่อยไป ยอมมากเกินไป ทั้งยอมเสียใจ ยอมเงียบ ยอมอดทนทั้งที่ไม่ควร ซึ่งจริงๆแล้ว เราควรรู้จักตัวเองให้มาก ก่อนที่จะไปรู้จักคนอื่นค่ะ ก่อนจะมีใครสักคนเข้ามาลองถามตัวเองตรงๆว่า ฉันต้องการอะไรจากความรัก ฉันกลัวอะไรที่สุดในความสัมพันธ์ หรือฉันเคยเจ็บแบบไหน แล้วไม่อยากเจอมันอีก ซึ่งการรู้จักตัวเองก่อนจะทำให้คุณตั้งขอบเขตได้อย่างไม่ต้องฝืน เพราะว่าความรักที่ดีเนี่ยไม่ใช่การทนไปเรื่อยๆค่ะ แต่มันคือการเติบโตไปด้วยกันอย่างเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ ความรักไม่ใช่สิ่งที่เราต้องดิ้นรนเพื่อได้มา คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ใครมารัก คุณไม่จำเป็นต้องพยายามทุกวันเพื่อพิสูจน์คุณค่า และคุณไม่ต้องยอมทุกอย่างเพื่อรักษาใครไว้ ความรักที่ดีควรจะเบาใจ ไม่ใช่ทำให้คุณรู้สึกว่าหนักอยู่คนเดียว ถ้าเขารักคุณจริง เขาจะสื่อสาร เขาจะรับฟัง และเขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงโดยไม่ต้องร้องขอค่ะ สัญญาณของความรักที่ดีคือ หนึ่ง คุณเป็นตัวของตัวเองได้ สอง คุณไม่ต้องกังวลว่าจะถูกทิ้งในทุกๆวัน สาม เวลามีปัญหาเนี่ย คุณกล้าพูด ไม่ใช่มีแต่กลัวว่าจะโดนโกรธ สี่ เขาจะเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ไม่ใช่แค่เวลาคุณสวยหรือเก่งเท่านั้น และ ห้า คุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าเวลาอยู่ข้างเขา ถ้าในความรักของคุณทำให้คุณรู้สึกเติบโต นั่นก็คือความรักและความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังหายไป นั่นอาจจะไม่ใช่ความรักที่คุณควรอยู่ด้วยอีกต่อไปค่ะ แล้วถ้าถามว่าจะเตรียมตัวอย่างไรก่อนเริ่มรักครั้งใหม่ วันนี้ SweetPrincessTalk มีคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง อยู่คนเดียวให้เป็น ซึ่งการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพค่ะ ข้อที่สอง ให้อภัยกับตัวเองในอดีต ไม่ต้องโทษว่าครั้งก่อนเราเคยเลือกผิด แต่แค่รู้ว่าเราจะเลือกให้ดีกว่าเดิม แค่นั้นพอ ข้อที่สาม กล้าตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ถ้ามีเรื่องไหนที่คุณไม่โอเค อย่ากลัวที่จะพูด เพราะคนที่รักคุณจริง จะฟังและเคารพมันค่ะ และข้อที่สี่คือ ไม่เร่งรีบ ความรักไม่ใช่การแข่งขัน ถ้าเขาคือคนที่ใช่ คุณจะไม่ต้องเร่งหรือฝืนใจอะไรเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากเริ่มใหม่อย่างมีคุณภาพ จงคิดเสมอว่า ฉันคู่ควรกับความรักที่มั่นคง ฉันกล้าจะเป็นตัวเองในความสัมพันธ์ เพราะความรักที่ดีจะไม่ทำให้ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก ฉันให้อภัยอดีตของฉันเสมอ และฉันเลือกที่จะเริ่มใหม่ด้วยหัวใจที่รักตัวเองมากกว่าเดิม SweetPrincessTalk ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ว่าความรักที่ดีเริ่มต้นจากใจที่ไม่รีบร้อนค่ะ หากคุณยังอยู่คนเดียวตอนนี้ ให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่เพราะไม่มีใคร แต่เพราะคุณยังไม่อยากอยู่กับใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า ขอบคุณที่อยู่กับ SweetPrincessTalk หวังว่าคำพูดในวันนี้จะพาใจคุณกลับมาอยู่ในที่ที่อบอุ่น สำหรับตอนหน้า เราจะคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอยากจะได้คำตอบที่สุด คือ จะอยู่คนเดียวไปก่อน หรือควรเปิดใจลองคุยกับใครสักคน แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ